สวัสดีครับ ผมแอมโน่นะครับจาก GWM ชูเกียรติหาดใหญ่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ลูกค้าจะมาออกรถยนต์ HAVAL H6 PHEV เป็นคันแรก ๆ ของหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้ากันเลยครับ
สวัสดีครับผมสุนกิปรียูโซครับ ปัจจุบันก็ทำงานที่โรงพยาบาลไม้แก่นจังหวัดปัตตานีครับ ครับในส่วนที่เรามาเลือก รุ่น HAVAL H6 PHEV นะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้กระแสเรื่องของ เรื่องประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็เรื่องของลดมลภาวะ มีมาสูงมากนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าเราจะมีการถึงรอบอยากได้รถใหม่นะครับเพื่อเลือกรุ่นนี้มาจะได้หนึ่งก็คือตอบโจทย์เรื่องของการใช้ไฟฟ้าแต่ขณะเดียวกันนี้นะครับเราคิดว่าในช่วงที่เราเรียนรู้กับมันใหม่ๆเนี่ยเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเรายังใช้น้ำมันได้อยู่เราคิดว่าตอนนี้ก็เลย PHEV น่าจะตอบโจทย์พวกเราได้ครับ หลักๆเลยก็คือเราชอบที่ plug-in แล้ว plug-in ที่สมเหตุสมผลก็คือ plug-in ได้200กิโลนะครับแล้วก็ไฮบริดยังใช้ได้ทั้งน้ำมันได้ด้วยกรณีที่ฉุกเฉินขึ้นมานะครับก็อันนี้เป็นจุดเด่นมากๆส่วนอื่นๆ option เรื่องความปลอดภัยมาเต็มครับอันนี้ก็ไปดูรีวิวแล้วผมคิดว่าถือโอกาสได้ลองใช้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเทคโนโลยีความทันสมัยที่สำคัญคือเรื่องของ plug-in นี่แหละครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็ใช้ไปทำงานเพราะว่าเนื่องจากเนี่ยผมจากที่บ้านที่อยู่กลับไปที่โรงพยาบาลที่ทำงานนะครับ ไกลกันประมาณสักไปกลับประมาณสัก150กิโลน่าจะใช้รถใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวได้ขณะเดียวกันอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้กันในครอบครัวคือไปท่องเที่ยว ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็เราจะศึกษาในเรื่องของสถานีชาร์จบ้างอะไรบ้างไปก็พยายามจะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักแต่ไงก็แล้วแต่ฉุกเฉินขึ้นมาเราสามารถใช้น้ำมันได้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราใช้รถฮาวาลในอนาคตครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ อย่างผมก็ ดูข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับก็ มาดูรถจริงที่โชว์รูมที่หาดใหญ่นะครับต้องบอกว่าประทับใจทีมงานที่นี่มากนะครับให้คำแนะนำที่ดีมากนะครับแล้วก็โชว์รูมทันสมัยโอโถงนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลได้ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ ดูสเปครถแล้วในปัจจุบันผมคิดว่าถ้าทุกคนยังลังเลว่าจะเอา ไฟฟ้าล้วนหรือ PHEV หรืออะไรเงี้ยนะครับ Plug-in PHEV ของ HAVAL H6 ตอนนี้ได้ตอบโจทย์ของทุกคนเพราะว่าไปได้ไกลขณะเดียวกันก็ยังสนใจแอบสนใจ ORA Good Cat ด้วยนะครับเพราะว่าสวยมากนะครับดูแต่ว่าตอนที่ผมมาเนี่ยเขาหยุดรับจองไปเราคิดว่าหลังจากนี้พอเริ่มใช้ไฟฟ้าได้ดีขึ้นอาจจะมาจอง ORA Good Cat สักตัวหนึ่งครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจรถยนต์ของทาง Great Wall Motor นะครับ เรียนเชิญได้ที่โชว์รูม GWM ชูเกียรติหาดใหญ่นะครับ อยู่ถนนลพบุรีราเมศนะครับ แยกบิ๊กซีคลองแห ติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ